ค่ะ
หนูน้องเมษา
หนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อน้องเมษาค่ะ
มาจากไหนครับ
มาจากแม่สอดค่ะ
เป็นไงบ้างฮะมาเที่ยวสวนเบญจกาญ
สนุกค่ะ
วันนี้ได้อะไรไปบ้าง
ได้อะไรไปบ้างคะลูก
ได้ผักแคลแล้วก็ได้แรดิชค่ะ
แรดิชใช่ไหมลูก
ค่ะ
ตัดเองเลยไหม
แรดิชเอาไปทำยังไง
แรดิชบางทีแม่ก็เอาไปต้มค่ะ
เอาไปต้มจืดใช่ไหมคะ
ใช่
แล้ว ตัดเองใช่ไหม
ตัดเองค่ะ
ตัดเอง แล้ว มาเที่ยวสนุกดีไหมฮะที่ไร่เบญจกาญ
สนุกค่ะมาบ่อยด้วย
เห็นอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างลูก
เห็น เยอะมากค่ะ พูดไม่ถูกเลย
อ่า
มีพวกอะไรนะพวกสลัด
สลัด แคลแรดิชหลายอย่างค่ะ
แคลแรดิช ผักกาดแก้ว ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นผักอะไรนะคะ ที่หนูชอบมานี่เป็น ผัก
ทานผักอะไร
หนูชอบทานผักสลัด
อ๋อ การเที่ยวในเชิงเกษตรในรูปแบบเนี้ย คิดว่า ดีไหมครับ
ดีค่ะดีมากๆเลยสำหรับเราแล้วก็คือ จะมาคือเด็กเราก็จะได้พาเด็กมาเรียนรู้ วิถีในการปลูกการเตรียมดินพรวนดิน การ คือได้รู้จัก ชนิดของผัก ชนิดของ เดี๋ยว <chuckles> เดี๋ยวก่อนนะ <chuckles>
ไปใช้ชีวิตประจำวัน
ใช่ เราสามารถนำไปใช้ชีวิตประจำวันได้อะค่ะ เพราะถ้าอย่างเงี้ย เราพาน้องมา พาน้องได้มาเรียนรู้ได้มาอะไรแล้ว เราก็สามารถที่จะพาน้องกลับไปที่บ้าน แล้วก็ไปปลูกผักสวนครัวหรือ อะไรได้ต่อ อย่างเงี้ยค่ะ คือเราต่อยอดได้อะ
ไปทำกินเองได้
ค่ะ ใช่ แล้วก็เอาไปทำกินเอง ไปทำกับข้าวกินเอง เงี้ยค่ะ
อยากจะบอกอะไรถึงผู้ชมครับ
อยากจะบอกครับว่าถ้าอยากจะได้ผักดีๆผักสดๆเลือกเองนะครับมาที่นี่ได้เลยนะครับผมครับมีให้เลือกมากมายนะครับผม ครับเป็นไง
ค่ะมาที่ไร่เบญจกาญนะคะเมื่อกี้เช็คอินไปแล้วนี่ก็เพิ่งมาเที่ยวที่นี่ครั้งแรกแล้วก็รู้สึกชอบมากเพราะว่าชอบกินผักเพราะว่าเอาไปทำอาหารได้หลากหลายแล้วก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยปลอดภัยมาลองนะคะทุกคน
แล้วการเดินทางเป็นไงบ้างฮะ
การเดินทางก็ ไม่ลำบากมากครับแต่อาจจะลำบากที่จอดรถนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะมันเยอะ
ครับผมเพราะคนก็เยอะด้วยใช่ครับผม
เป็นไงบ้างฮะเดินทางมาไกลไหมครับ
ไม่ไกลค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองค่ะ ก็ในการเดินทาง อันนี้อยู่บ้านอยู่แม่สอดค่ะ ในตัวเมืองอำเภอแม่สอด ก็ถ้าเกิดว่าเราขับขึ้นมาบนดอยพบพระเนาะ ก็มาตรง เราจะเจอป้อมห้วยนกแลก่อน แล้วก็ขับเข้ามาเลี้ยวขวาเข้ามา ทางบ้านทีกะเปอะ หมู่บ้านทีกะเปอะ แต่ไม่ถึงเข้ามานิดเดียวประมาณ1กิโลค่ะ เข้ามาประมาณ1กิโลเราก็จะเจอไร่เบญจกาญ ส่วนของพี่ไก่เองค่ะ เพราะว่ามีผักปลอดสารพิษผักอะไรเงี้ยเวลาเรามาเที่ยว
แล้วเป็นไงบ้างฮะมาเที่ยวแล้ว
ก็ คือมาเที่ยวที่ชอบมาที่ไร่เบญจกาญนี้เพราะว่าเขาจะมีผักเป็นผักสวนครัวเป็นผักที่แบบปลอดสารพิษเป็นเหมือน จะ คือถ้าเราเอาไปทำกับข้าวหรืออะไรเงี้ยคือมันจะโอเคกับเรามากเลยช่วงนี้เพราะเหมือนกับเป็นสวนผสมอะค่ะเศรษฐกิจพอเพียงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็มาก็ไม่ไกลมาแล้วมันก็ได้อะไรหลายๆอย่างได้ความรู้ได้อะไรอย่างเงี้ยพอดีพาน้อง ช่วงวันหยุดก็จะพาน้องมาเก็บ น้องก็จะได้รู้จักผักรู้จักวิธีการปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ <coughs> ชื่อพี่ไก่นะคะ อยู่ที่ไร่เบญจการนะคะ บ้านห้วยนกแลตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระค่ะ
แล้วสวนเบญจกาญเนี่ยได้แนวคิด มาแบบไหนครับ
ได้แนวคิดมาจากไหน คือแนวคิดริเริ่มเปลี่ยนแปลงจากที่เราทำเกษตรเชิงเดี่ยวแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ <coughs> นะคะ คือมันล้มเหลวแล้วมันเป็นหนี้เป็นสิน ก็เลยปรับเปลี่ยนมาทำสลัดมาปลูกสลัด ส่งจำหน่ายที่ตลาดนัดดาวอังคารได้ประมาณ2ปีค่ะ แต่พอมาปีนี้เราก็เริ่มปรับเปลี่ยนเอาแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะคะเป็นแนวคิดว่าเกษตรพอเพียงแบบผสมผสาน ก็เลยทำแล้วก็ ทำแนวนี้ค่ะจริงๆจังๆมาประมาณปีหนึ่งแล้วแต่คนเพิ่งจะรู้จักเลยประมาณ6เดือนแล้วค่ะแล้วเราค่อยปรับเปลี่ยนให้มันมีหลากหลายคือใครมาโซนนี้คือจะได้ผักติดไม้ติดมือกลับไปทานแล้วจะเป็นผักสลัดหลากหลาย9ชนิด แล้วก็ผักอะไรที่แบบว่าที่มันจะต้องใช้ กินในชีวิตประจำวัน และยิ่งเราเจอในวิกฤตแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้โควิดใช่ไหมคะเราก็เลย ปลูกผักทานเองแล้วก็อยากให้คนที่รู้จักเพื่อนพี่น้องเข้ามาชมฟรีช่วงเราจะไม่มีเก็บค่าเข้าแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าเราจะมีบริการขายอาหารด้วยขายน้ำก็คือเป็นวัตถุดิบในไร่เราอย่างเงี้ยค่ะใช้วัตถุดิบส่วนใหญ่หลักเป็นผักในไร่เราทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดอกไม้ กระต่ายไก่กบอะไรเงี้ยเราก็จะเลี้ยงของเรา ในแบบผสมผสานนะคะ
นอกจาก ไร่เบญจกาญแล้วด้านอาหาร
อ๋อด้านอาหารหลักๆเราจะเน้นเป็นสลัด ไม่ว่าจะเป็นสลัดหมูย่างสลัดหมาล่าสลัดไก่สลัดต่างๆสลัดผักอะไรก็มีทุกอย่างค่ะแล้วก็ส้มตำที่นี่จะแปลกอย่างนึงคือเป็นส้มตำที่เราใส่แรดิชด้วยมีผักทุกอย่างที่ในไร่เราไม่ว่าจะเป็นดอกอัญชันเป็น watercress ก็จะใส่ในส้มตำไปด้วยแล้วก็เน้นเครื่องเคียงคือผักสลัด โดยที่เราไม่ได้ไปใช้กะหล่ำปีเหมือนอย่างที่อื่นเขาถั่วฝักยาวอย่างเงี้ยแต่เราจะใช้ให้แกล้มกับผักสลัดแล้วก็จะมีซุ้มให้นั่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วงเย็นก็จะเป็นชุดหมูกระทะ หมูกระทะที่ ผักจะเยอะมากคือผักเราเป็นเหมือนกับบุฟเฟ่ต์ไม่อั้น ถ้ากินเหลือหรือทานเหลือนะคะเราไม่ปรับ ใส่ถุงกลับบ้านได้นะคะมีตั้งแต่ชุดเล็กขึ้นไป199จนถึง499นะคะแล้วก็จะมีผักบริการแถมชอบแบบไหนยังไงอะไรบอกได้เสริมได้เพิ่มเติมได้ค่ะ
คุณไก่ครับท้ายสุดนี้เชิญชวน ผู้ชมหน่อยครับ
เราก็จะเชิญชวนที่เพื่อนนะคะที่อยู่ในโซนพบพระโซนใกล้เคียงหรือโซนแม่สอดเรานะคะขึ้นมาตัดผักนะคะมาตัดผักไปทานไปกินไปทำเองแบบสบายใจได้เลยนะคะก็คือที่ไร่เราก็คือมาไม่ไกลจากตัวเมืองด้วยจากแม่สอดมาเนี่ย30 กิโลนะคะแล้วก็เลี้ยวเข้ามาช่วงบ้านภูแลบ้านทีระเบิดนะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ 0872014582 แล้ว
ย้ำอีกครั้งครับ
ค่ะ 0872014582 แล้วก็เบอร์สำรองอีกเบอร์หนึ่งนะคะก็จะอยู่ที่ 50299 นะคะ ติดต่อที่เพจ Facebook ที่ไร่เบญจการได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ช่วงนี้จะเป็นอะไรที่เราเปิดทุกวันช่วงเทศกาลนะคะ เปิดทุกวันเลยก็ธรรมดาตั้งใจว่าจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ตอนนี้คือ ใครที่มาแล้วกลัวผิดหวัง เราก็ต้อนรับบริการทุกท่านไม่เสียค่าเข้ามาดูมาชมนะคะ ฟรีค่ะ เพราะบางคนอาจจะมาทานผักทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้ มาได้เลยมา ลิ้มรสกับบรรยากาศช่วงเย็นๆตอนช่วงตะวันตกมาเดินชมนั่งชิงช้าได้เลยนะคะ เราไม่จำกัดว่าจะต้อง อะไรเป็น ไฮโซต่ำหรือว่าอะไรยังไงทุกระดับชั้นมาได้หมดเลยยินดีต้อนรับค่ะ
เป็นไงมั่งฮะมาเที่ยวที่นี่
ก็ที่นี่ก็บรรยากาศดีครับผมแล้วก็ผักสวยงามครับ
ค่ะ
เหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับซึ่งผมก็เป็นคนที่ชอบกินผักสลัดอยู่แล้วและซึ่งยังหาไม่ได้ซึ่งเพิ่งมาเจอที่นี่ที่มีครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นไง
นี่ก็มาเที่ยวครั้งแรกรู้สึกว่าประทับใจอะค่ะชอบเพราะว่าเป็นแบบว่าผักสดๆเราสามารถเลือกได้เองแล้วก็มีหลากหลายชนิดค่ะ ค่ะ
แล้ว มาเที่ยวแล้วสนุกแล้วยังจะได้ผัก
ผักด้วยใช่ครับผม
ใช่ค่ะแล้วราคาถูกมากกิโลละแค่100บาทเท่านั้นเองค่ะสามารถเลือกรวมได้ทุกอย่างเลยค่ะ
แล้ว ปลอดสารพิษไหม
ปลอดสารพิษด้วยครับผมเหมาะที่จะกินแบบล้างแล้วกินสดๆได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ